ฝั่งแดงนี่ส่วนสูงได้เหลี่ยมนิดหนึ่ง น้ำเงินนี่ได้หนา
เอาละครับมาดูคู่นี้ปากหัวตัวท่านครับแรงได้ลอยก็ลงกันได้หนา ดูที่จังหวะหลักเหลี่ยมครับฝีมือ เอาละครับดู ครับทางด้านเพชรแดง ขวาตัดล่างครับหมัดซ้ายหมัดขวาของทางด้าน โอ้โห บวกหมัดยังไม่มีอาการครับที่เป็นเทวดาหมัดศอกลูกนี้ครับ นี่ของดีกันทั้งคู่ครับ มะลิหอมครับเตะขวาไปตัดล่าง มะลิหอม เข้าขวาเข้าขวาโต้ครับทางด้านน้องมิว เอาละครับคู่นี้ไม่มีอะไรครับแน่นอนไม่อะไรที่ว่าแน่ไม่แน่ซะแล้ว เอาละครับเดินครับน้องมิว แข้งขวาหน้าไปครับมือครับวนศอกขวาครับน้องมิวแข้งหมัดขวาข้างด้านพี่หอมศอกขวาน้องมิว เอาละครับศอกกับหมัดแรกกันครับ ดูการล็อกครับลากกระชากใครจะตีก่อนครับลูกนี้
แดงนั้นคือแวววาวน้ำเงินคือเพชรตัดเพชร
โอ้เลยยังไม่ถึงคู่มะลิหอม
ยัง
โอ้บาทคือ
แดงนั้นคือแวววาว
เพชร
เพชรตัดเพชร
เอาละครับตอนนี้ เอาคุณจะไม่มาแล้วครับทางด้านแมววาว
เกมอย่างไรครบ3ยกครับแม่ลำตัวซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาต่อยแม่
ครับรอจังหวะครับแมววาว
เอาใหญ่เลย
เอาละครับ โอ้ทับลูกนี้แม่ เอาละอาศัยลูกนำ
ถ้าแพ้ก็แพ้ลูกกดนี่แหละลูก
อยู่ที่ใจครับลูกนี้ ดูอยู่ที่ใจครับ เอาละครับ โอ้โหดักศอกลูกนี้ยังรอจังหวะครับแม่ ดูไปเลยนะครับถ้าใจยังสู้ให้ดูไม่มันเลยครับนี่
ใช่
เอาละครับ เอาละครับตอนนี้ความเดือดเริ่มมาเยือนแล้วครับตอนนี้ เอาครับเริ่มหายใจไม่ทันตวัดศอกตัดขวา กับพนัก ขวาศอก ขวาชาติครับทางด้านนี้ไป ลุกขึ้นมาใหม่ครับ เอาละครับตอนนี้ แวววาวนะครับ ต้องทำกับมัดขวาจะได้เพชรกับเพชรมัดซ้ายกระแทกซ้ายกระแทกแม่มัดขวาไม่ถึงอ้าวตอนนี้
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
ใจเริ่มไม่แน่นะใจใครจะไปใจใครจะอยู่ใจใครจะไป
ใช่ใช่
ใจพี่ใจน้องครับ มันต้องเป็นจากใจแน่ เอาละครับ พี่น้องมีดีทั้งคู่ครับนี่ อยู่ที่จังหวะนะครับ <laughs> มีดีทั้งคู่นะครับอย่าเผลอนะครับนี่
ครับคู่ต่อไปครับมะลิหอมกับน้องบิวนะครับคู่ต่อไป หกนวลสมจะจับรอเลยนะครับมารอที่มุมเลยนะครับคู่ต่อไปครับ มะลิหอมกับน้องบิวครับคู่ต่อไปครับ
จบจากคู่นี้เป็นคู่ของ มะลิหอม จบจากคู่ของมะลิหอมก็จะเป็นคู่ของไก่ชน นะครับพบกับสี่คิง นะครับเป็นซุ่มเจอซ่อนครับมวยคู่นี้นะครับเซียนมวย นะครับอาจจะ
แจ้งมาที่ยอดละข้างละ 10,000 แล้วนะครับเบื้องต้น
ครับยอดไปกับ 20,000 บาทครับคู่นี้ต้นๆครับประเดิมครับประเดิม
ครับ ถ้าแจ้งเพิ่มแจ้งเข้ามาเลยนะครับ
ยังดูตัวกันอยู่ครับรอดูตัวกันอยู่
ครับ พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงครับ
ลุ้นยกสองครับ
เวลาเท่ากันครับพี่เลี้ยงลงครับ ยกที่สองครับ
แข้งปักศอกครับแลกศอก หมัดครับดัก ลงครับทุกอย่างเดียวครับลูกนี้ เอาละครับ มาดูครับมาดู ปักสู้ครับทางด้านมุมแดง หมัดขวาแม่มันเสียด้วย เอียงครับขวาตีเข่าซ้าย ล็อกล้มลงมาครับ เอาละครับลุกขึ้นมาใหม่
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงแดงครับพี่เลี้ยงแดงครับ
ดูครับลูกจาก สองนี้ครับทางด้านดาวาว เพชรตัดเพชรว่าไงครับเอาโดนตีเข่าครับอีกครั้งหนึ่ง เอาละเพชรหนึ่ง เอาละมาดูครับคู่นี้จะเป็นยังไงครับเอาละครับนี่จังหวะลีลาครับ เซ็กซับเลย
เขาต่อยเหมือนไก่
โอ้โหสองลูกนี้ทางด้านดาวาว เข้าครับดูครับดูกันมา เพชรตัดเพชร ออกมาขวาลำตัว มาแล้วเริ่มจะไม่ลงนะครับเริ่มจะไม่ลงแล้ว เอาจังหวะต่อยครับไม่โดนครับไม่ถึงเพชรตัดเพชรยิงแข้งขวาลำ ว อาการพอๆกันนะครับตอนนี้ ขวาทางด้านเพชรจากเพชรขวาทางด้านดาวเอา แข้งขวาของทางด้านปัด ขวาของทางด้านเพชรจากเพชร
สู้เลยสู้เลย
มีหมัดขวาหมัด ตีเข่าขวาครับเพชรจากเพชรโอ้โหนับยกสองครับ
ครับคู่ต่อไปครับมารีซอสกับน้องบิว แล้วก็ไปดูที่ไก่ชน นะครับ ไก่ชนพบกับสี่คิง แล้วย้อนมาดูที่ตังจวยนะครับกับน้องทิพย์ แล้วก็ไปที่โออิชิ กับน้องเก่งนะครับ ไปดูโยเดฟสนสัญญากับพิงกี้นะครับ มีแต่ชื่อฝรั่งทั้งนั้นเลย
5 ทุ่มได้แค่18คู่ ต่อไปเป็นยกสุดท้ายครับยกที่3ยกตัดสินครับกอดกันครับลูกผู้ชายใจนักเลงครับรักกันบนพื้นที่ใส่กันเต็มที่ เอาละครับ เอาละครับเป็นแข้งขวาตัดล่างครับทางด้านของดาว เพชรดาวครับ เดินเข้ามาขวาครับผมตัดล่างตีมาขวา ลูกนี้แม่ได้ยิง ขวา ตัดเพชรแรกไงครับตอนนี้ ตีคืนครับบอกครับ แตกแตกจากยาก เอาละครับ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
มาดูครับลูกนี้ สู้กันไปดีดูชนะครับ ขวาหมัดแรกหมัด แข้งขวาเข่าขวาเข้ามาเพชรเพชร เอาละ มวย
จัดหมดเลยจัดหมดเลย
เอาละตอนนี้เดินแข้งขวาตัดล่างแข้งซ้ายหมัดขวาลูกนี้หักศอกกระดองหนึ่งโอ้โห เอาละครับ
จัดเลย
ดูครับตัวนี้ ใครจะใจใหญ่กว่า3 นาทีสุดท้ายขวาไม่หินหมัดขวาไม่หิน ดูครับรอจังหวะตัดดูครับลูกนี้โอ้โห ไม่เดินครับเพชรตัดเพชร
เอาแล้วเกิดเลยแล้ว
เริ่มจะสงบศึกกันหรือเปล่าคิดผิดคิดถูกนะครับคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับมวยใครจะคิดผิดคิดถูกดูกันครับยกนี้ยกตัดสิน นะครับจดจดจ้องจ้องในยกสุดท้าย ของทางด้านเพชรตัดเพชรก็ใส่ซ้ายไป แพรวาว่ายังไงแข้งขวา ขวา ขวาครับแลกกันคนละเม็ดโอ้โหหมดยกสามขอเสียงปรบมือกันด้วยนะครับ โอเคครับความเป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนครับ สู้กันเต็มที่นะครับบนเวทีนะครับหลังจากลงเวทีเป็นพี่เป็นน้องนะครับรัก ใคร่ปรองดองกันเหมือนเดิมครับ ชูมือให้น้ำเงินครับ โอ้โห คู่ต่อไปครับ จะเป็นคู่ของ มะลิหอม